โกหกนาทำไม
ไม่น่าถามก็เพราะอ้วนยังไงล่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิโถเอ้ยต้องใส่สูงขึ้นอีกจริงๆเหรอเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็
รีไบซิเคิล
รีไซเคิลไม่ใช่ bicycle แต่กระโปรงตัวนี้แม่ใส่แค่ครั้งเดียวเองนะจะให้เอาไป recycle shop เลยแม่ว่ามันเกินไปหน่อยได้เวลาลดน้ำหนักจริงจังแล้ว
ถ้าเป็น pattern เดิมแล้วก็บอกเลยว่าแม่ทำได้ไม่ถึงวันอาทิตย์แน่นอน
ขอบอกไว้ก่อนนะว่ารอบนี้เอาจริง
ที่บอกว่าเอาจริงเนี่ยพูดกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
คนเขาจะพยายามแท้ๆช่วยให้กำลังใจสักนิดนึงก็ไม่มีขยี้หน่อย
พูดยังไม่ทันจะขาดคำไม่ทันไรก็มานอนกลิ้งแล้วเห
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
แม่กำลังคิด
รอ
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ
ว่าจะลดยังไงดีต่างหากแล้ว
โอ้
ต่อไปเราจะพักช่วงโฆษณารอสักครู่นะครับ
คิตะไซมะขายตรงทีบีช้อปปิ้งวันนี้เรา